สวัสดีครับ อยู่กับผม aKizt Channal นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม AFK Arena ด่านที่ 29-6 นะครับ โอเค ตัวละครที่ใช้ในด่านนี้ที่ผ่านด่านนะครับ ใช้ลูเซียนนะครับ ทาริน เทซี่ โลแวน แล้วก็เซมิล่านะครับ โอเคครับ งั้นเข้าไปชมกันในเกมเลยดีกว่าครับ อันนี้ครั้งแรกก็จะเป็นความเร็วคูณสี่ก่อนนะครับ เอาให้ดูนะครับว่าผ่านด่าน ใช้เวลานานมากด่านนี้เอาตรงๆนะ กว่าจะได้ตอนแรกก็เกือบนึกว่าจะหมดเวลาซะก่อน แต่โชคดีว่าอันติของเชมิล่ามาก่อน ก็เลยทำให้จบเลย ดูเวลาดิ สามสิบกว่าวิละ เหลือละ เกือบแพ้นะครับเนี่ย เมื่อกี้ อืม โอเค งั้นเดี๋ยวมาดูกันในความเร็วคูณสองกันต่อนะครับ ดูกันเลยชัดๆเลยว่าเกือบแพ้จริงๆ สุดยอดมาก ตอนนี้โรแวนปล่อย ulti เชมิล่าปล่อย ulti ไป ลดดูเลือดฝั่งตรงข้ามนะ แล้วก็เทซี่เร็วมากโชคดีมากว่าเทซี่ ulti มาพอดี จัดการหลับทั้งทีมนะครับ ทำให้เนโมล่าฝั่งนู้นไม่สามารถฮิวได้กับกลางโล่ให้เพื่อนได้ แล้วก็ตามด้วยเซมิล่าปล่อย ulti อีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ติดใบสถานะที่ ที่ตัวไอ้ลูกแกะของเรานะครับ กลายเป็นว่าลูกแกะไม่สามารถฮิวให้เพื่อนได้ โอ้ตัวตัวนี้อึดมากจริงๆอ่ะ โห กว่าจะกว่าจะคว่ำลงนะ เอาตรงๆนะ โอ้ เกือบหมดเวลาเหมือนกัน ต้ม ดี ulti รอบสองมาพอดี รอบสามแหละ โอเค ก็จบผ่านด่านเรียบร้อย คราวนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าจัดตัวละครยังไงนะ โอเค นี่ยืนแถวหน้าสุดก็จะเป็นลูเซียสนะครับ ล่างหน้าก็จะเป็นทาริน แถวหลังตัวแรกก็จะเป็นเทซี่นะครับ ตรงกลางจะเป็นโรแวนของเรานะครับ แล้วก็ส่วนล่างสุดแถวหลังก็จะเป็นเซมิเซมิล่านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กับผม aKizt Channal นะครับ เดี๋ยวมีผ่านด่านด่านหน้าจะเอามาให้ชมอีกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ